เหตุใดที่เวลารอบ qualify จึงเร็วกว่าเวลาแข่งขันจริงก็เพราะว่า รถแข่งที่เตรียมไว้เฉพาะรอบคัดเลือกก็จะทำเวลาได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะนั่นหมายความว่าเขาจะเติมน้ำมันแค่วิ่งแค่ สามสี่ รอบนี่แหละยางที่ใช้ก็จะเป็นยางเนื้อพิเศษนะยาง qualify นั่นก็ทำให้สามารถที่จะกดคันเร่งทำเวลาได้เร็วกว่าปกติเนื่องจากยางที่ดีน้ำหนักรถที่เบานะซึ่งในการแข่งขันจริงเนี่ยเราต้องใช้ยางที่แข็งกว่าน้ำมันที่เต็มถังนั่นก็ทำให้ความเร็วของเวลาสู้ในรอบคัดเลือกไม่ได้ครับ สภาพสนามสภาพอากาศไม่ได้มีผลต่อรอบสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบกับรอบคัดเลือกจริงๆรอบคัดเลือกนั้นทุกคนก็พยายามที่รวบรวมสมาธิแล้วก็ขี่ให้ได้ภายในรอบเดียวนี่แหละนั่นคือสิ่งที่นักแข่งต้องใส่เกินร้อย การแข่งขันเนี่ยมันต้องเก็บพลังไว้จนถึงรอบสุดท้ายนะครับคุณจะทุ่มแบบเกินร้อยทุกรอบเนี่ยมันจะไม่จบการแข่งขันนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบคัดเลือกมันมีความจำเป็นที่จะต้องทำเวลาให้ดีที่สุดเพื่อได้สตาร์ทแถวหน้าแต่การแข่งขันเนี่ยทุกคนต้องบริหารจัดการยางในการแข่งขันนั้นจะขี่เพื่อรักษายางแล้วก็ขี่กันในระดับเวลาที่ประมาณนึงนะครับไม่ได้เร็วที่สุดเพื่อเป็นการถนอมแล้วก็ไปอัดกันช่วงสุดท้ายการไปเหยียบ track limit คุณจะถูกตัดเวลาโดยโดยทันทีนั่นคือสิ่งที่กดดันแล้วก็เป็นสิ่งที่กีดขวางสมาธิการขับขี่ก็ทำให้นักแข่งไม่สามารถที่จะผิดพลาดได้เลยแต่ในขณะที่การแข่งขันจริงเนี่ยคุณผิดพลาดได้ถึงสี่ครั้งในการเหยียบ track limit และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมนักแข่งจึงทำเวลาในรอบคัดเลือกได้เร็วกว่าเวลาแข่งขันจริง